สวัสดีค่ะมื้อนี้ประเด็นมา แถวหยังก็ธนาคารนั่นทหารไทยเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้งามงามไม่ทายต้นไม้ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นไม้งามงาม ต้นไม้งามคักงามแน่ ต้นสนสอยเนาะ สนสอย นี่ประเด็นไทยอันนี้ ถ่ายวิดีโอ จากข้าวซ้ำซ่าได้เมียบ้าน อันนี้อยู่หม้องไหนก็ ฮะ อยู่ไสนะมาพี่ บางซื่อสิ ต้นไม้งาม น้ำตกน้ำพริก สวยนะ น้ำตกสวย อันนี้ดอกกัน ดอก